รถเข้าใหม่ครับคุณผู้ชมสภาพแรกรับเลยนะครับเป็นรถหน่วยงานของ Unilever นะครับคุณผู้ชมครับมือเดียวจากป้ายแดงนะประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกนะครับคุณผู้ชมหัวน็อตฝาโปร่งไม่เคยขยับเลยเดิมๆทั้งคันนะครับใครหา Vios 1.5 รุ่น High ตัวท็อปสุดไว้ใช้งานคลิปนี้ห้ามพลาดคันนี้โคตรสวยแล้วดูฮะ scuff plate นะครับแผ่นสติ๊กเกอร์เนี่ยยังไม่เอาออกเลยนะครับน็อตเดิมๆทุกอย่างเดิมๆคลิปนี้ดูละเอียดเหมือนเดิมครับเบาะนงเบาะหนังสีดำแดงความสปอร์ตของตัวท็อปครับ QC Part มีให้เช็คทุกอย่าง 379,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,400 บาท ตลอดสัญญา ห้ามพลาดเด็ดขาดคุณผู้ชมคันนี้สวยมากน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลย เดิมทั้งคันสนใจตามไปดูต่อให้จบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือ2ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะฮะ อยู่กันกับผมครับบิว Vios มือ2พบกันกับผมอีกเช่นเคยครับบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมมีรถอีกหนึ่งคันนะ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ลงเทรลเลอร์มาแล้วผมก็หยิบจับมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันก่อนใครแน่นอนนะครับ ตามที่สาวก Vios ชื่นชอบนะครับตามที่ FC ช่อง Vios มือ2นะครับ ช่องที่รวบรวม Toyota Vios นะครับ ทั้งบริษัทเพชรยนต์ไว้ในช่องนี้ช่องเดียวนะครับ พี่ๆ ใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามได้ด้วยได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ Vios ทุกคันที่ผมนำมารีวิว มีอัปเดตเข้ามาใหม่เข้ามาใหม่ ผมรีวิวให้ดูหมดเลยทุกคันนะครับที่มีในบริษัทเพชรยนต์นะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูคันข้างหน้าคุณผู้ชมในการเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะครับ น้ำยังไม่ได้อาบนะครับ ยังไม่ได้เก็บงานอะไรสักอย่างเดียว ล้างขัดสียังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ มาสภาพแบบนี้เลย เดี๋ยวรีวิวให้ดูกันผ่านคลิปนี้ครับ เหมือนเดิมครับ ทุกซอกทุกมุมหัวน็อตเม็ดอาร์ครับ เรากำลังอยู่กับ Toyota Vios 1.5 รุ่น High ตัวท็อปสุดครับ หลายคนถามผมเข้ามาเยอะเลย คุณบิว Vios ตัวท็อปสุดสีบรอนซ์เงินน่ะมีบ้างไหมนะครับ ช่วงระยะหลังๆเนี่ยไปเจอสีดำสีขาวซะเยอะเลย วันนี้สีบรอนซ์เงินมีเข้ามาเพิ่มอีก 1 คันนะครับ ราคาไม่แรงด้วยนะสำหรับคันนี้เป็น 1.5 รุ่น High ปี 2019 ครับ เป็นรถหน่วยงานครับ มือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับ ก็ประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกครับ ข้อดีของรถหน่วยงานเข้าศูนย์ maintenance ตลอดทุกหมื่นโล หรือทุก 6 เดือนอะไรถึงก่อนกัน คันนี้เข้าศูนย์ maintenance มาตลอดนะครับ พี่ๆจะสบายใจได้ในเรื่องของการดูแล maintenance รักษารถนะครับ รถหน่วยงานนะครับ พวกนี้จะเป็นพวกหน่วยงานเขาเรียกว่าหน่วยงานเอกชนนะครับ พวกบริษัทญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเอาไปใช้นะครับ เช่าให้หัวหน้างานใช้ เช่าให้พวก senior ใช้พวกนี้นะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นรถที่แบบว่าสภาพดีๆเลยนะ ก็คัดมาให้อย่างดีเกรด A นะครับ ด้วยคุณภาพของเพชรยนต์นะครับ เราคัดแต่รถเกรด A เข้ามาขายอยู่แล้วนะ คลิปนี้เหมือนเดิมครับ รีวิวให้ดูละเอียดหัวน็อตเม็ดอาร์ครับ คันนี้ 1.5 รุ่น High ปี 19 นะ 379,000 คุณผู้ชมครับ ฟรีดาวน์ผ่อน 6,400 บาทตลอดอายุสัญญานะครับ ดอกเบี้ยพิเศษมีให้ เริ่มต้นที่ 2.79% นะครับสำหรับกลุ่มลูกค้าอาชีพข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ พนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชี มีประกันสังคมนะครับ เอาเรทดอกเบี้ยเริ่มต้นไปก่อนเลยครับ 2.79%แต่ถ้าลูกค้าที่ผมบอกไปมีเครดิตดีนะครับ อาจจะมีบัตรเครดิตเกินปี อาจจะมีผ่อนบ้านเกินปีอะไรทั้งหลายนะครับ ถ้าเป็นเครดิตที่ดีเอาไปเลยครับ 2.39% นะครับ ก็จริงๆ แล้วเนี่ยต้องบอกว่าออกรถได้ทุกอาชีพแหละนะครับ แต่ถ้าใครเป็นกลุ่มอาชีพที่ผมแจ้งไปมันจะออกง่ายนะครับข้าราชการและวิสาหกิจ พนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับ อันนี้ออกง่ายๆเลยดอกเบี้ยพิเศษก็ได้สบายๆนะครับ กลุ่มอื่นก็ไม่ต้องน้อยใจได้เหมือนกันนะพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายนะครับ ซื้อรถได้ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอแค่ว่าพี่อยากได้อะพี่โทรเข้ามาเลยเบอร์โทรหน้าคลิปครับ 085-536-6287 บิวเพชรยนต์ครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยยินดีให้บริการนะครับอ่ะเรามาดูรถดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาพี่ๆต่างจังหวัดออกได้นะครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูแบบละเอียดพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไม่มีโอกาสหรือว่าไม่มีเวลาเข้ามาดูรถจะได้ดูกันผ่านคลิปนี้เลยนะครับดูกันให้ละเอียดยิบๆเลยทุกซอกทุกมุมนะครับพี่ๆจะได้ดูเหมือนกับว่ามาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์อ่ะนะเคลียร์กันไปตามสไตล์การรีวิวของผมนะครับเริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนสำหรับตัว High ตัวท็อปสุดนะไฟหน้าของเขานะฮะจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับลูกแก้วกลมๆแบบนี้นะครับตัวกรอบไฟนะฮะก็ไม่ได้มีริ้วมีรอยแตกลายงานหรืออะไรเลยนะครับเนียนๆกิ๊บๆแบบนี้เลย Daytime Running Light จะมีให้ 4 เม็ดที่เป็น LED ตรงมุมของกันชนทั้งสองฝั่งสำหรับตัว High นะครับเราก็จะมีตัวไฟหรี่ที่ทำหน้าที่เป็น LED แบบ Light Guiding มีให้เรียบร้อยหมดเลย ไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น LED เรียบร้อยแล้วนี่เป็นหลอดไส้นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าจะเป็นแสงสีขาว LED นะครับ Gen 3 ครับบางคนไปเรียก Gen 4 แต่จริงๆมันคือ Gen 3 นี่แหละเขาเปลี่ยนชื่อเรียกจาก JEGS นะครับเป็น Entry Mid แล้วก็ High นะฮะตัว High เนี่ยเป็นตัวท็อปสุดนะครับล้อแม็กเนี่ยของเขาจะโดดเด่นเลย มันจะเป็นขอบ 16 ลายใบพัดแบบนี้นะครับไม่เหมือนใครนะครับไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนสำหรับ Vios นะตัว High หน้าตาแบบนี้เลย ภายในเนี่ยเดี๋ยวเป็นดำแดงเดี๋ยวผมพาไปดูภายในด้วยแป๊บหนึ่งนะครับมาดูที่ล้อแม็กกันก่อนแม็กจะเป็นขอบ 16 นะครับเป็นลายใบพัด 5 ก้านแบบนี้นะดิสเบรก4ล้อเลย ระบบเบรกครับจะเป็นเบรก ABS มีเสริมแรงเบรก BA กระจายแรงเบรก EBD นะระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน มีให้ครบหมดเลยสำหรับตัว Vios 1.5 รุ่น High นะจริงๆ ระบบที่ผมแจ้งไปเนี่ยมันมีให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นแหละนะครับมันเป็นพื้นฐานของตัวรถ Vios อยู่แล้วนะครับแต่ตัว High เนี่ยดีไซน์ของเขาเนี่ยจะแตกต่างจากรุ่นอื่นนะครับที่เป็นรุ่นย่อยอื่นจะเป็น Entry หรือตัว Mid เนี่ยจะแตกต่างที่ล้อแม็กแล้วก็สีภายในนะที่เบาะหนังของเขาจะทำมาเป็นทรงสปอร์ตแล้วก็เป็นสีดำแดง มีปุ่ม push start ให้เรียบร้อยเดี๋ยวพาไปดูภายในนะครับยางได้มาเป็นกู๊ดเยียนะครับแต่ยางเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เราไม่พูดถึงกันละกันนะครับแก้มเดิมๆไล่เคาะได้บางๆ เดี๋ยวท้ายคลิปผมเปิดหน้าห้องเครื่องให้ดูดูของน็อตเม็ดอาร์คทั้งหลายหน้าห้องเครื่องด้วยนะครับเดี๋ยวรอดูกันท้ายคลิปนะสำหรับ ตัวฝากระโปรงด้านหน้านะครับอ่ะเบ้าโช้คซุ้มล้อไล่ให้ดูนะครับฟงฝุ่นยังมีให้เห็นเพราะว่ารถผมยังไม่ได้ล้างตามที่ผมแจ้งไปนะครับให้ดูสภาพสดๆที่รับเข้ามาเบ้าโช้ค mark สีโรงงานยังมีให้เห็นนะครับตัวซุ้มล้อตะเข็บเดิมๆไม่มีแกะไม่มีแงะเดิมๆหมดเลยไม่มีบุ๋มไม่มีบุ๋มนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัด อ่ะนะครับ379,000 ได้ Vios ตัว High ตัวท็อปสุดไปใช้ถือว่าคุ้มนะพี่นะ ก็ผ่อนอยู่ 6,400 บาทต่อสัญญาคุ้มๆเลยภาษีพรบผมต่อให้หมดนะครับกระจกบานหน้าเดิมแท้โตโยต้านะเป็นกระจก acoustic glass นะครับซับเสียงนิรภัย 2 ชั้นนะครับเนี่ยเป็นรถของ Unilever นะครับบริษัท Unilever นะครับก็เป็นบริษัทที่ ใช้ Vios ซะส่วนใหญ่เลยนะครับสำหรับกลุ่มเขาเรียกว่าพนักงานบริษัทของเขานะครับเขาจะมี Vios ไว้ใช้เป็นรถประจำตำแหน่งทั้งหลายนะครับกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัว มือเปิดได้เป็นโครเมียมดิสเบรก4ล้อเรียบร้อยหมดแล้วนะครับสวยๆ ในเรื่องของตัวเขาเรียกอะไรนะคุณผู้ชม ลืมชื่อเรียกอยู่ดีก็ลืมเฉยเลย stun ไปแป๊บหนึ่งนะครับ ที่กันน้ำฝนเนี่ยนะครับ ก็มีติดตั้งมาให้แล้ว4มุมประตูนะครับอยู่ดีก็ช็อต feel ไปดื้อๆเลยผมงงตัวเองเลยนะครับดูต่อภายในนะครับจะเป็นเบาะหนังดำตัดแดงแบบนี้เป็นทรงสปอร์ตนะครับนี่กันศาสตร์นึกออกแล้วเรียกมาต้องขายมาเป็นพันคันเลยอยู่ดีก็ลืมชื่อเฉยเลยกันศาสตร์นะติดตั้งมาให้หมดแล้ว4มุมประตูนะครับแต่ตรงเนี้ยสีมันไม่ค่อยสวยแล้วเดี๋ยวผมพิจารณาเปลี่ยนใหม่ให้ดีกว่านะครับในเรื่องของกันศาสตร์ส่วนฟิล์มอ่ะติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นของลามิน่าเลยนะครับรถหน่วยงานเขาใช้แต่ฟิล์มดีนะเนี่ยอันนี้เป็นฟิล์มลามิน่านะครับฟิล์มเกรดดีเลยดูจากความมืดทึบแล้วน่าจะเป็น60รอบคันนะครับเบาะภายในก็เป็นดำตัดแดงแบบนี้นะครับ QC Part นะครับ QC Part นะครับนี่การเข้าศูนย์อะไรต่างๆนะมีบอกมาเลยเนี่ยนะครับระบบเครื่องยนต์เนี่ยใช้งานได้ปกตินี่เปลี่ยนถ่ายของเหลวอะไรทั้งหลายนะ QC Part ก็มีบ่งบอกได้หมดเลยจอกลางทัชสกรีนมีให้เรียบร้อยพวงมาลัย multifunction พร้อมกับมีกล้องบันทึกด้านหน้าตัวนี้ติดศูนย์มาตัวละ 5,500 นะแพงนะตัวละ 5,500 scuff plate คุณผู้ชมดูดิ scuff plate เนี่ย ตัวสติกเกอร์เนี่ยตัวเขาเรียกพลาสติกกันรอยเนี่ยยังไม่ได้แกะออกเลย นะครับถือว่าโอเคเลยคันนี้นะหัวน็อตเม็ดอาร์คแผ่นเพจเดิมๆไม่มีลอกไม่มีถลอกหัวน็อตเสาบีเดิมๆไม่มีขยับนะครับคุ้มเลยใครได้ไปถือว่าโชคดีเลขไมล์ไม่เยอะคันนี้ไมล์แสนเดียวนะไมล์แสนกับอีก100โลนะครับก็ตีว่าไมล์แสนเดียวนะไมล์แสนเดียวกับรถปี19เนี่ยผ่านมาแล้ว5ปีเฉลี่ยการใช้งานเนี่ยปีละ 20,000 โลเองนะครับปีละ 20,000 โลเองนะถือว่าใช้งานน้อยเลยนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆในเรื่องของมุมประตูฝั่งคนนั่ง นี่เดิมๆแบบนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 6,400 บาทตลอดอายุสัญญาราคารถเต็มๆอยู่ที่ 379,000 คุ้มๆเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจรีบติดต่อมานะครับเบอร์โทรหน้าคลิปครับ 085-536-6287 ครับบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้ยินดีให้บริการนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจทักไลน์เข้ามาคุยกันก่อนได้กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลย นะครับโตโยต้าทุกบานเลยอ่ะสวยๆเดิมๆเบาะด้านหลังแน่นๆนะครับด้านหลังไม่ค่อยมีคนนั่งอยู่แล้วส่วนมากก็จะนั่งแต่คนขับอย่างเดียวนะครับเดิมไม่เดิมดูยังไงด้านหลังเปิดขึ้นมาครับนี่รอยคีบระบบโรงงานมีติดตั้งอยู่ครบถ้วนครับหัวน็อตเม็ดอาร์คเดิมๆครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆคมๆกลมๆแบบนี้ลากยาวไปด้านบนเลยนี่ เปิดให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับตะคงตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้ นะสบายใจได้ซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะครับผมตรวจสภาพรถให้ฟรีอีก 274 จุดนะครับตรงนี้มันจะมีใบ cer ของตัวรถออกให้เลยนะเป็นบริษัท third party นะครับบริษัทมาตรฐานสากลเนี่ยมาตรวจสภาพรถให้เรา 274 จุดนะครับพร้อมกับขึ้นเว็บไซต์ออกใบ cer ให้ว่าการันตีคันนี้ 5 ดาวเกรด A ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับพี่ๆสบายใจได้ด้านท้ายนะครับจุดเด่นเลยจะเป็นเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ที่เขาติดมาให้เรียบร้อยแล้วจากโรงงานตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะเซ็นเซอร์ด้านหลัง 2 จุดคิ้วฝากระโปรงที่เป็นโครเมียมนะครับกล้องถอยด้านหลังมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับกระจกหลังเป็นไล่ฝ้ามีไฟเบรกดวงที่ 3 ที่เป็น LED ให้นะครับกระจกหลังก็เดิมแท้โตโยต้านะประมาณนี้นะครับรีโมทเป็น keyless แบบนี้ข้างในเป็นปุ่ม push start เดี๋ยวพาไปดูภายในอีกรอบหนึ่งฝั่งคนขับพร้อมกับสตาร์ทเครื่องแล้วก็ไปเปิดหน้าห้องเครื่องให้ดูด้วยนะครับดูด้านหลังกันก่อนเดิมไม่เดิมนะครับกดค้าง เปิดฝาท้ายขึ้นมาแล้วมาดูนี่ครับฝากระโปรงครับ นี่เดิมๆนะครับหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับ นะครับไม่มีรอยขยับเลยซีลเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้เห็นไหมครับรอยซีลเอาเล็บจิกเข้านะนี่เดิมๆนี่หัวน็อตฝากระโปรงทั้งหลายนะครับไม่มีขยับเลย นะครับน็อตฝากระโปรงอ่ะเดิมๆนะครับนี่ฝั่งนี้คานด้านในนะครับคานเขาเรียกว่า คานหลังนะครับเนี่ยตะเข็บเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆแบบนี้ นะครับแผ่นถาดรองท้ายมีให้เรียบร้อยแล้วสำหรับ Toyota Vios 1.5 รุ่น High ปี 2019 นะครับเป็นรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงนะคันนี้นะครับ 379,000 ถูกด้วยนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 6,400 บาทตลอดอายุสัญญานะครับด้านหลังอึ๊บเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเดิมไม่เดิมเนี่ยดูนะครับซีลทางมะพร้าวนะครับตัวนี้นะครับสีขาวเปลือกไข่นะจะต้องเป็นสีขาวเปลือกไข่แบบนี้เท่านั้นนะครับถ้าเป็นสีอื่นนะครับสันนิษฐานได้เลยว่ามีการพ่นสีทำสีมาแผ่นเหล็กนี้เขาเรียกว่าแผ่นแดมจะต้องมีติดตั้งอยู่ครบถ้วนนะครับฝั่งนี้เคลียร์นะฝั่งขวานะครับตรงกลางครับแผงตั้งท้ายนะครับนี่ สีน้ำมะพร้าวเดิมๆแบบนี้แผงตั้งท้ายเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะมีให้ครบทุกอย่างนะครับเดิมๆเลย เปิดขึ้นมานะครับสีน้ำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่ลากยาวไปสวยๆประมาณนี้คุณผู้ชมด้านหลังเดิมๆครับเนียนกิ๊บ เดี๋ยววนพามาดูด้านขวาต่อ ฝั่ง ด้านขวานะครับผิวพรรณรถด้านขวานะนี่เหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดใครสนใจพี่ทำยังไงพี่กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับพี่ไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้ว่าพี่สนใจนะเบอร์โทรหน้าคลิปพี่เห็นไหมมุมขวาล่างนะครับ 536-6287 พี่กดมือถือครับ ยกหูขึ้นมา กดโทรหาผมได้เลยนะ คุยกับผมได้ตลอด 24 ชั่วโมง พี่ทักมาได้เลย หรือว่าเบอร์โทรเนี้ยพี่เอาไป add ไลน์ก็ได้นะครับ เอาไป add ไลน์นะ พี่ทักไลน์มาหาผมก็ได้นะครับ มาคุยกันแชทคุยกันก็ได้นะครับ ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับ สนใจติดต่อมาก่อนได้เลยนะครับ รถเนี่ย สวยๆแบบนี้จริงๆผมก็มีเข้ามาให้ดูเรื่อยๆแหละนะครับ แต่ในเรื่องของราคาเอยอะไรเอยนะ มันจะตามแบบว่า ตามราคาที่ผมประมูลได้ด้วยนะ รถพวกนี้เป็นรถประมูลนะครับเนี่ยเดิมๆ ผิวพรรณต่างๆนะครับ มีฝุ่นบ้างตามธรรมชาติเพราะว่ายังไม่ได้ล้าง แต่ให้ดูว่าหัวน็อตเม็ดอาร์คเนี่ยมันเดิมๆหมดเลย รอยครีบระบบโรงงานก็มีทุกตรงนะครับนี่ สวยๆผิวพรรณนะครับ สีผิวพรรณเนี่ยเรียบเนียนนะครับ ไม่เป็นเปลือกส้มนะครับ เงาวาวามแบบนี้นะครับ จับไปเนี่ยไม่เป็นเปลือกส้มเห็นไหม สวยๆแบบนี้เลย นะครับงดงามมากสำหรับคันนี้ 379,000 เอง ราคาไม่แรงด้วยสำหรับ Vios 1.5 รุ่น High ได้เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 6,400 บาท ตลอดอายุสัญญานะครับตลอดอายุสัญญานะ บางคนเนี่ยตั้งคำถามกับผมมาเยอะเลยว่าคุณบิวมันผ่อนตลอดอายุสัญญาหรือเปล่านะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะ rate ที่ผมบอกไปเป็น rate 7 ปีนะครับตลอดอายุสัญญานะครับ rate นี้นะขออนุญาตขึ้นมาบนตัวรถนั่งนิดนึงนะครับพวงมาลัยจะเป็นหุ้มหนัง 3 ก้านนะครับเป็น multifunction ฝั่งซ้ายนะครับเอาไว้ control ในเรื่องของเครื่องเสียง เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนคลื่นวิทยุเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับจอตรงกลางนะครับมีปุ่ม push start ให้แบบนี้นะครับเหยียบเบรกกดปุ่มทีเดียว โอเคไหมพี่ เครื่องยนต์ติดสบายๆ นิ่ง ๆ เลย เงียบ ๆ เลย ดูเลขไมล์ครับ 100,000 กับอีก 100 โลนะครับ เดี๋ยวผมเบาเสียงวิทยุนิดนึง โอเคนะครับ เลขไมล์ครับ 100,000 กับอีก 100 โล คุณผู้ชมเฉลี่ยการใช้งานเนี่ย20,000 โลต่อปีนะครับ แค่ 20,000 โลต่อปี คุณผู้ชมถือว่าใช้งานน้อยเลยสำหรับ Toyota Vios 1.5 รุ่น High คันนี้นะครับ ภายในก็เป็นสีดำตัดกับแดง จอทัชสกรีน 6.7 นิ้วมีให้เรียบร้อยนะครับ มีกล้องถอยให้นี่ใส่เกียร์ถอยนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนด้านหลังที่มันดังตื้อๆๆเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ผมจอดชิดด้านหลังกำแพงมันก็เลยแจ้งเตือนนะ มีกล้องถอยให้พร้อมกับตัวเส้นกะระยะให้เรียบร้อยนะครับ มองผ่านกล้องมันจะเหมือนจอไม่ชัดจริง ๆ มันชัดนะพี่นะ กล้องมันกับแสงมันกระทบกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะด้านตรงกลางนะครับ ระบบแอร์เนี่ยจะเป็นระบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถกดปุ่ม auto แล้วเดี๋ยวมันก็เพิ่มลดเองตามอุณหภูมิในรถได้นะครับ แต่ส่วนมากผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เอาตรงๆจากใจคนที่ใช้รถที่เป็นระบบแอร์ auto ผมไม่ได้ให้ค่ามันเลยนะครับ สุดท้ายผมทำไงรู้ไหมผมมากดปุ่มนี้ มาเบาแอร์เองนะครับ มาเพิ่มอุณหภูมิเองขับรถเนี่ย Vios คันมันไม่ได้ใหญ่มาก 26 เนี่ยพี่ก็หนาวแล้วนะครับรถโตโยต้าเนี่ยรถมันไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับ เปิด 26 พี่เย็นฉ่ำเลย ระบบแอร์เปิดแค่ 1-2 ขีดก็พอละเอาจริงๆนะครับสุดท้ายเราไม่ได้ใช้หรอกปุ่ม auto อันนี้เกิดจากการใช้งานจริง ๆ เลยนะครับรีวิวแบบจากการใช้งานจริงๆนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับมีแอร์แบ็กให้คู่หน้า ประมาณนี้ออปชั่นฟังก์ชันไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับ แต่การดีไซน์ตกแต่งสวยงามนะครับ Vios เนี่ย ไม่ได้เป็นรถที่ออปชั่นเยอะ ไม่ได้เป็นรถที่มีเทคโนโลยีไฮเทคเยอะนะครับ แต่เน้นในเรื่องของความทนทานที่เขาเป็นเครื่องยนต์ NA หรือว่าเครื่องยนต์สันดาปเดิมๆเนี่ยนะครับ มันก็เลยทำให้ Vios เนี่ยตอบโจทย์เรื่องการใช้งานในความอึดถึกทนตามที่เราทราบกันมานะครับ บางคนทุกวันนี้ยังใช้ Gen 1 อยู่เลย Gen 1 เนี่ยโหรถ 20 ปีพี่ยังใช้กันอยู่เลยทุกวันนี้ยังไม่พังเลยนะครับ และคันนี้ Gen 3 ปี 19 พี่ใช้ไปอีกเหอะ 10-20 ปียาวๆนะครับ ซื้อทีเดียวจบๆนะผ่อนอยู่ 6,400 เองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ เรื่องโครงสร้างด้านตัวรถเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์ครับคุณผู้ชมครับผมเปิดฝากระโปรงมาเมื่อกี้ผมไม่ได้เช็ครถให้คุณผู้ชมก่อนนะผมถ่ายให้ดูเรียวๆสดๆนะครับดูรถพร้อมกันสิ่งแรกที่ผมตกใจคืออะไรรู้ไหมผมเปิดฝากระโปรงขึ้นมาคุณผู้ชมดูนี่รถไมล์ 100,000 โลนะเฉลี่ยการใช้งานปีละ 20,000 โลต่อปีนี่ครับหัวน็อตไม่เคยขยับฝากระโปรงนะครับสีเดิมๆเลยน็อตไม่เคยขยับฝากระโปรงหน้าเดิมแท้โตโยต้าและปัญหาคือน็อตมันไม่เคยขยับเลยคุณผู้ชมครับรถหน่วยงานคันนี้ดูแลดีมากนะนี่น็อตไม่เคยขยับเลยคุณผู้ชมครับสวยมากด้านหน้าพามาไล่ดูทีละจุดนะครับเดี๋ยวห้องเครื่องเดี๋ยวเครื่องยนต์เดี๋ยวมาดูโครงสร้างก่อนนะนี่เบ้าโช้คนะครับเนียนกริปหัวน็อตเม็ดอาร์คเดิมๆตะเข็บไม่มีโดนแกะโดนแงะสติกเกอร์มกคุณผู้ชมนะครับหัวน็อตคาน หัวน็อตแก้มเดิมๆเลยไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวคุณผู้ชมครับสวยมากนะบอกได้คำเดียวว่าคันนี้สวยมากๆฟรีดาวน์ผ่อน 6,400 เองคานไม่มีคดไม่มีงอนะครับหัวน็อตเดิมๆห้องเครื่องคือใสกิ้งกิ้งนะสะอาดสะอ้าน นะครับสวยเลยไฟหน้าไทยโคยโตะนะหัวน็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะครับแม้แต่ตัวเดียวเลยไมล์แสนโลนะเฉลี่ยการใช้งานปีละ 20,000 โลต่อปีนะครับไม่เยอะนะแล้วน็อตไม่เคยขยับนะครับนี่เม็ดอาร์คคมๆแบบนี้แผงกันความร้อนสวยๆสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับนี่เดิมๆนะครับ ตัวสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศนะครับสวยงามเลยซีลเอาเล็บจิกเข้าไปดู นิ่งๆแบบนี้นะครับนี่เอาเล็บจิกเข้าธรรมดาทั่วไปเลยนะครับห้องเครื่องครับเครื่องยนต์ครับเป็น Duo VVTi นะครับ4สูบแถวเรียง DOHC ขนาด 1,500 ซีซี 1.5 ลิตรนะครับ108 แรงม้าคันนี้ห้องเครื่องแห้งสนิทครับไม่มีคราบไหลเยิ้มของเหลวน้ำมันไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยู่นะสวยมากคันนี้แนะนำเลยนะครับ 379,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,400 บาทตลอดอายุสัญญานะครับนี่ห้องเครื่องแห้งสนิทมีฟงมีฝุ่นบ้างตามการใช้งานนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมแจ้งไปว่าผมยังไม่ได้ล้างอะไรเลยนะครับมาร์คสีโรงงานตามคอทงคอท่อมีให้เห็นทั่วไป นะครับถือว่าสวยมากในขณะที่ผมยังไม่ทำอะไรเลยเดี๋ยวผมล้างขัดสีสปาออกมาแล้วเนียนกริบกว่าเดิมอีกนะครับใครสนใจอยู่นะ Vios 1.5 รุ่น High ตัวท็อปสุดรีบนิดนึงคันนี้สวยมากๆนะครับใครสนใจอยู่รีบติดต่อมาครับเบอร์โทรหน้าคลิปครับ1 085 ครับ 536 6287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับยินดีให้บริการครับสำหรับคันนี้สรุปให้อีกรอบหนึ่งฮะ Vios 1.5 รุ่น High ปี 2019 ครับเป็นรถของบริษัท Unilever นะครับปลดระวางมา 379,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,400 ครับข้อดีรถในงานคืออะไรผมแจ้งให้ฟังอยู่แล้วนะครับเข้าศูนย์ทุกหมื่นกิโลเมตรนะครับหรือทุก 6 เดือนรถผ่านการ maintenance ศูนย์มาตลอดนะครับ ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วย สวยจริงคันนี้ ใครสนใจรีบโทรรีบติดต่อมานะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับ สวัสดีครับ